มาดูกันดีกว่านะครับตัวละครแสนเลวนะครับในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์จะมีใครกันบ้างนะครับจะมีคนนะครับที่คุณคิดไว้หรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอเหล่าตัวละครแสนเลวๆนะครับในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่ามีหลายตัวละครนะครับที่คุณนั้นอาจจะคิดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เลวอย่างเด่นชัดเลยหรือบางตัวละครนะครับโอเคก็เพิ่งรู้นะครับว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นตัวเลวเหรอเผื่อบางคนนะครับที่ติดตามแค่อนิเมะโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage และไปรับชมความสนุกความมันนะครับของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่ตัวละครแรกนะครับอย่างคิสกินะครับถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนนะครับที่มีดีกรีนะครับเรื่องความเลวทรามที่สุดในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นนะครับคิสกินั้นนะครับเรียกได้ว่าติด top แน่นอนนะครับในใจของทุกคนเนื่องจากว่าคิสกินั้นนะครับเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นนะครับบรรลุเป้าหมายของตนเองนะครับโดยการที่ว่าแลกนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยชีวิตคนอื่นเอ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับเหตุผลนะครับว่าทำไมการคิสกินั้นนะครับถึงทำเรื่องเลวๆแบบนี้นะครับเป็นเพียงเพราะว่านะครับตนเองนั้นเนี่ยก็คือไม่อยากจะเสียผู้หญิงที่ตนเองรักไปนะครับแล้วก็คือจัดการนะครับทุกคนที่ขวางหน้าหมดเลยหรือแม้กระทั่งนะครับผู้หญิงที่ตนเองรักนะครับไม่ตอบรักด้วยนะครับพี่แกก็จัดการฆ่าทิ้งซะคือเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยนะครับกับคนคนหนึ่งนะครับที่ต้องการแบบว่าจุดประสงค์นะครับหรือเป้าหมายของตนเองแต่นะครับต้องทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนขนาดนี้ถ้าพูดถึงตัวท็อปนะครับเรื่องความเลวในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์เรียกได้เลยแหละครับว่าคิสกินั้นนะครับติด top หนึ่งนะครับหรือว่าเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้มาต่อที่ตัวละครที่สองนะครับสำหรับคิโยมาสะนะครับอ่าหลายคนนะครับอาจจะงงหรือว่าลืมไปนะครับคิโยมาสะคือใครนะครับก็คือไอ้แก๊งอันธพาลในช่วงแรกๆเลยนะครับที่ข่มขู่นะครับหรือว่าขู่เข็นนะครับทาเคมิจิในช่วงแรกๆนั่นแหละซึ่งไอ้ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่มันเลวมากเลยนะเพราะว่ากดดันนะครับใช้งานต่างๆนะครับพรรคพวกของทาเคมิจินะครับเรียกได้ว่าสารพัดอย่างเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการที่เขานั้นนะครับหักหลังดาเคนนะครับก็คือไปแทงดาเคนนี่แหละก็คือเป็นอะไรที่แบบโคตรจะมารอบกัดเลยนะครับคือ feel อยากจะแก้แค้นคนอื่นนะครับแต่ว่าเอาพวกมารุมคนอื่นอย่างนี้หรือทำอะไรลับหลังนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับไม่ใช่แค่หน้าตานะครับที่ดูเลวๆนะครับนิสัยก็เลวด้วยเรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครที่ถือได้ว่าน่าจะมีคนเกลียดเยอะเลยนะในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์มาต่อที่ตัวละครที่สามนะครับสำหรับฮานมานะครับถ้าพูดถึงว่าคิสกิชั่วแค่ไหนฮานมานะครับโดยส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะอาจจะน้อยกว่านิดนึงแต่ด้วยความที่ว่านะครับเป็นริ้วล้อนะครับของคิสกินะครับใช้พละกำลังใช้แรงนี่แหละในการจัดการคือเอาง่ายๆนะครับหากคิสกินั้นนะครับใช้ใครเนี่ยไปฆ่าคนนู้นหรือทำอะไรคนนี้ทีนะครับให้คนนั้นเดือดร้อนเจ้าฮันมานะครับรู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะครับแถมสนับสนุนด้วยจึงนับได้ว่านะครับเป็นคนหนึ่งในการที่ร่วมในการกระทำกับคิสกิ จึงเป็นคนนะครับที่ถือว่าเลวมากๆเลยนะครับและปัจจุบันนี้ยังลอยนวลอยู่นะครับอนาคตมีบทบาทแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าบทบาทของเขานั้นนะครับจะสร้างความบรรลัยนะครับให้กับทาเคมิจิมากน้อยแค่ไหนในอนาคตแต่เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่โคตรจะเลวสุดๆมาต่อที่ตัวละครที่สี่นะครับสำหรับคาสึโทระนะครับแน่นอนคาสึโทระนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ถือว่าเลวเลยนะถึงแม้ว่าภายหลังนั้นจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเลวของเขาผมว่ามันก็เป็นต้นเหตุหนึ่งละกันที่ทำให้บาจิต้องตายนะครับเพราะว่าหากเขานั้นนะครับไม่คิดจะมาแก้แค้นหรือถูกกิสกินั้นปั่นหัวขนาดนี้ก็คงจะไม่ทำให้บาจินั้นต้องตายนะครับอีกทั้งนะครับเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ชินิจิโร่พี่ชายนะครับของทางด้านของไมกี้นั้นต้องตายนะครับและพอแบบว่าฆ่าเขาตายเสร็จแล้วไม่ยอมรับด้วยนะไปกล่าวโทษนะครับว่าเออไมกี้ผิดนะครับเป็นผมเป็นไมกี้ก็งงนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแถมต้องสูญเสียพี่ชายอีกนะครับยังมาด้าด้านนะครับกล่าวหาว่าเขานั้นผิดอีกนะครับจึงทำให้คาสึโทระนั้นถ้าพูดถึงความเลวของเขานั้นนะครับมันก็คงจะเป็นอะไรที่ยกโทษยากมากๆเลยจึงทำให้ก็นับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เลวมากๆเลยในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์มาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับชิบะไทจูนะครับจริงแล้วไทจูเนี่ยจะเรียกว่าเลวหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมนับว่าเลวนะถึงแม้ว่าการกระทำของเขานั้นจะเป็นความหวังดีก็ตามทีคือการที่พี่แกนั้นนะครับพยายามจะกระทืบน้องของตนเองนะครับคือมันเป็นเรื่องที่เลวอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าภายในจิตใจของเขาก็คือการกระทืบเนี่ยเพื่อต้องการสั่งสอนนะครับหรือว่าให้น้องนั้นนะครับอยู่ในลู่ทางที่ตัวเองนั้นต้องการแต่มันเป็นอะไรนะครับที่มันโหดร้ายเกินไปนะครับคิดดูแล้วกันว่ากระทืบทั้งแบบว่าน้องผู้ชายน้องผู้หญิงจนทำให้ทั้งสองคนนั้นนะครับก็คืออยู่ในสภาพนะครับที่มันไม่ดีเลยด้วยซ้ำจึงทำให้ไทจูนั้นนะครับผมนับว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เลวนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะว่าความต้องการของตนเองเท่านั้นนะครับอยากให้น้องของตัวเองเป็นไปตามที่ตนเองต้องการนะครับมันเหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัวคนนึงอ่ะมันไม่ได้เชิงแบบว่ารักน้องอะไรขนาดนั้นจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับหากทาเคมิจิไม่ช่วยนะครับมันก็คงเกิดจุดแตกหักที่มันรุนแรงมากกว่านี้แต่ก็นับได้ว่านะครับเป็นโชคดีของไทจูแล้วกันนะครับที่ไม่ตายนะครับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นคนเลวคนหนึ่งเลยในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์มาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับโคโค่นะครับโคโค่เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนจะมองว่าก็ไม่ได้เลวนะแต่จริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวโอเคหนึ่งและเห็นแก่ตัวสองเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆแต่บางทีแล้วนะครับก็คืออาจจะต้องหักหลังคนนู้นคนนี้ทีนะครับหรือทำไม่ดีบางสิ่งบางอย่างต่อคนคนนั้นนะครับเพื่อได้เงินนั้นมาซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับยังหักหลังผู้คนเลยในการเข้าแก๊งนู้นแก๊งนี้ทีจึงนับได้ว่านะครับเออมันก็เป็นตัวละครที่เห็นแก่ตัวเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้ใครถึงตายแต่ว่าบางทีผลกระทบในสิ่งที่เขาทำนั้นนะครับทำให้คนเนี่ยเดือดร้อนมากๆเลยซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าสักวันหนึ่งเขานั้นนะครับจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับหรือจะถลำลึกไปมากกว่านี้เพราะอย่างแน่นอนนะครับหลังๆในแก๊งบอลเทนนะครับจะเป็นแก๊งที่แบบเข้าสู่อาชญากรที่มันมากกว่านี้ใช่ไหมครับเขานั้นจะต้องอยู่เบื้องหลังนะครับเรื่องเลวทรามเกี่ยวกับเรื่องการเงินพวกนี้แน่นอนมาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับมุโจ นะครับหรือว่าอดีตหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับมุโจนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่หักหลังนะครับแก๊งโตมันซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่มันทำเนี่ยต่างๆมันก็ถือว่าเลวเลยนะเพราะเข้ามาสอดแนมนะครับและท้ายที่สุดก็พยายามที่จะหักหลังนะครับแก๊งโตเกียวมันจิไคแล้วก็มีส่วนร่วมมากมายเลยนะครับที่ทำให้แก๊งโตมันนะครับเกือบจะแตกแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวแปรสำคัญของเรื่องมากๆและเป็นคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าทำเรื่องผิดกฎหมายเยอะมากๆเลยนะครับนี่ยังไม่รวมนะครับเรื่องราวเก่าๆวีรกรรมวีรเวรของเขาอีกนะครับจึงทำให้นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าเลวที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อหักหลังคนอื่นมาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับซันสึนะครับก็คืออดีตรองหัวหน้านะครับของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับหน่วยที่ห้าซันสึนะครับแน่นอนนะครับเลวแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยหักหลังแก๊งโตมันรอบแรกแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็มาภายหลังเนี่ยมาหักหลังนะครับมุโจอีกมันเหมือนกับว่าเป็นคนนะครับที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตนเองนะครับก็คือหักหลังกันไปกันมาซึ่งปัจจุบันนี้นะครับตอนที่พี่แกนั้นเนี่ยมาอยู่แก๊งใหม่ของไมกี้นะครับที่ไปหักหลังมุโจเนี่ยก็ถึงกับฆ่ามุโจทิ้งเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่มันเลือดเย็นมากๆและปัจจุบันนี้นะครับเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าพี่แกนั้นจะมีอะไรหักหลังไมกี้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูมีเงื่อนงำเหลือเกินจึงทำให้นะครับนับได้ว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นทั้งตัวหักหลังฆ่าคนอื่นนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะอยู่เบื้องหลังเรื่องเลวๆเยอะๆเลยในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์แล้วก็มาที่ตัวละครสุดท้ายนะครับสำหรับเซานะครับตัวละครตัวใหม่นะครับของแก๊งโรคุฮาระทันไดนะครับความเลวของเซาเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยนะโอเคแหละเขาอาจจะไม่ใช่คนนะครับที่แบบว่าสั่งคนมาเพื่อทำการเก็บหรือฆ่าดาเคนแต่แน่นอนนะครับพอดาเคนตายแล้วแต่ที่พี่แกจะเศร้าหรือว่าลงโทษลูกน้องกลับดีใจนะครับแล้วก็มาเยาะเย้ยอีกอันนี้น่าจะเป็นการการันตีได้ชัดเจนนะครับความเลวของมันนะครับมันไม่ได้สนใจอะไรเลยถึงแม้จะมีคนตายนะครับหรือคนต้องบาดเจ็บล้มตายนะครับแต่ว่าเพื่อภารกิจของตนเองเพื่อให้แก๊งตัวเองนั้นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับมันก็มาท้าตีท้าไฟนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเลวหรือแม้กระทั่งนะครับการบังคับขู่เข็นนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยบังคับให้ดาเคนเข้าแก๊งของตัวเองอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าเซาเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มาแบบโคตรจะ dark และเชื่อว่าจุดจบของมันก็คงจะไม่ดีหรอกนะครับต้องรอในการรับชมนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าใกล้ศึกสุดท้ายแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าตัวละครนะครับที่โคตรจะเลวเลยนะครับในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับจริงๆจะถามว่าตัวอื่นไม่เลวไหมจริงๆแก๊งโตมันมันก็ถือว่าเลวนะในบางตัวละครแต่มันถูกเล่านะครับในมุมมองของพระเอกไงมันก็เลยจะดูดีนะครับแต่โอเควันนี้จะเอาตัวละครนะครับที่ทำเรื่องเลวๆไม่ว่าจะเป็นการฆ่าคนหักหลังนะครับหรือแบบว่าชักจูงนะครับอยู่เบื้องหลังด้านมืดต่างๆก็จะเป็นตัวละครเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับและเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครตัวไหนอีกนะครับที่เลวและควรใส่เข้ามานะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage